โอเค คือแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน หน้าตาก็อาจสิประมาณนี้เนาะหน้าตาก็ได้นี่เนาะ รสชาติก็ บ่ทันได้ชิมเบิ่งเนาะรสชาติก็ได้ ก้อยปลาแบบสูตรบ้านๆของเราเนาะทุกคนโอเคเนาะ สบายดีทุกคนเนาะมันก็ มาอยู่กับช่องของบ่าวเจมส์คือเก่าเนาะ บ่าวเจมส์ก็โอ้ก็คือว่าหลายวันเติบหลายมื้อหลายวันเติบเนาะทุกคนที่ว่า บ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งว่า เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะก็ เอฟ ซี ทุกคนก็อย่าพาลืมกันเด้อเนาะ แล้ววันนี้บ่าวเจมส์ก็สิพามาเบิ่ง วิธีการเฮ็ดก้อยปลาแบบสูตรสูตรแบบบ้านๆของเราเลยว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะ เราก็มาเบิ่งว่าสิเฮ็ดแนวใดหรือว่า เริ่มต้นจากขั้นใดว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะเราก็ ไปเบิ่งวิธีกันเลยเนาะ นี่ก็จะเริ่มจากว่าขั้นตอนการซอยเนาะทุกคนเนาะ ซอย นี่ก็สิเป็นนี่เนาะทุกคน เบิ่งวิธีการเฮ็ด ขั้นตอนการเฮ็ดก็อาจสิ ยากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคน ทุกคนเนาะก็ ใส่แบบมือคั่นแบบนี้เลยว่าซั่นซะ <laughs> เห็นแล้วก็บ่เป็นตาอยากเนาะ <laughs> เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดก็ได้โอ้ยมือคั่นพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะทุกคน คั่นแบบว่า เนาะ แล้วแล้วบ่บัดนี้ เริ่มขั้นตอนจาก การใส่เครื่องปรุงเนาะทุกคน เนาะ แบบสูตรเฮ็ดแบบบ้านๆว่าซั่นซะเนาะ แบบว่าบ่ต้องแบบ ใส่แบบ หลายอย่างว่าซั่นซะเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆว่าซั่นซะเนาะทุกคนเฮ็ดแบบสูตรแบบบ้านๆของเรา ตามสไตล์แบบของไผลาวว่าซั่นซะ <coughs> เนาะ กำลังสิใส่ผักอยู่เนาะใส่ผักหอม ซอยผักเนาะใส่ต้นหอมอยู่ตอนนี้ แต่ว่าหน้าตาสิออกมาจะได้ก็เดี๋ยวก็ท่าเบิ่งท่าลุ้นนำกันเนาะทุกคน ขั้นตอนการซอยอยู่เนาะซอยหอม นะซอยหอมเป็น <coughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อด้วยพริกเนาะบัดนี้เนาะ พริกขี้หนู โอ้พริกเขานี่ก็ เอาง่ายๆก็เป็นลูกโดดแล้วเนาะทุกคน โอ้ก็คือว่า ใส่หลายพอสมควรเนาะ นี่ก็สิเป็นแบบสูตรของแต่ละคนเนาะทุกคนเนาะ สูตรของแต่ละคนก็อาจสิบ่คือกันว่าซั่นซะเนาะ ก็ได้แบบเฮ็ดแบบสูตรแบบง่ายๆแบบบ้านๆของบ้านเราว่าซั่นซะเนาะ เฮ็ดง่าย ประมาณนี้เนาะ แม่ครัวกำลังแบบ เริ่มลงมือเฮ็ดแล้วเนาะทุกคน ปรุง เนาะ แต่ว่าหน้าตาสีสันมันสิออกมาเป็นแนวใดก็ ท่าเบิ่งท่าลุ้นนำกันเนาะทุกคน นี่ก็คือก็สิบ่ได้ถ่ายเอาคนเนาะ ก็สิถ่ายเอาแค่แบบ วิธีการเฮ็ด กินหรือว่าก้อยปลาแบบบ้านๆแบบง่ายๆเนาะทุกคน ใส่พริกป่นลงไปเนาะ คือว่าอยากเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยอยากเผ็ดหลายก็ใส่หลายเนาะพริกป่นเท่ากันเลย แล้วเนาะ โอเค คือแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน หน้าตาก็อาจสิประมาณนี้เนาะหน้าตาก็ได้นี่เนาะ รสชาติก็ บ่ทันได้ชิมเบิ่งเนาะรสชาติก็ได้ ก้อยปลาแบบสูตรบ้านๆของเราเนาะทุกคนโอเคเนาะ พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะทุกคนนี่ก็บ่มีหยังหลายบายเนาะไปแล้ว